สวัสดีครับ เชิญเลยครับ Living Room เลยครับ
ง่าย
น้อยลงเรื่อยๆ
โอ้ย
ในเตียงครับ
คือเคลียร์ของเดี๋ยวขอนั่งนี้นิดนึง
พี่เอกนั่งนี่ พี่เอกนั่งนี่
เตียง
นี่จะ ลงโทษอะไรพวกผม
ทีนี้มาสรุปภารกิจวีคสุดท้าย
เดี๋ยวพี่นั่งตรงนั้นแล้วกัน
ทั้งหมด
สลับ
นะครับ
ทำความเคารพ
สลับสลับ
นักเรียนกราบ
นั่งไหนดีพี่ขอนั่งนี้ได้ไปได้โอเค
ได้ครับได้
พี่วิทย์นั่งด้วยกันก็ได้
นี่ไหม
นั่งนี้อ่ะ
อย่างนี้ดีกว่า สรุปภารกิจวีคสุดท้ายซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีโจทย์ที่จะต้องทำเพลงกันเอง ทำเพลงกันเองจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังว่าจะทำอย่างไรนะครับ คือที่ได้รับโจทย์มาวีคแรกครับพี่แอดก็จะเป็นโจทย์จะเป็นเกี่ยวกับ รักสามัคคีอันนี้คือเรื่องของเนื้อเพลงนะครับ ของพี่โอมก็เป็นรักสร้างสรรค์นะฮะ ก็ของพี่บอยเกษตรกรกับ คนเมือง
อ๋อคือแต่ละโจทย์ก็จะแยกออกไปหรือว่า
คือเรื่องของเนื้อเพลงเนี่ยฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอกจะถือซองมาแล้วก็จะให้น้องเป็นคน
เดี๋ยว เดี๋ยวยังมีอีกเดี๋ยวยังมีโจทย์อื่นแต่ยังคิดไม่ออกตอนนี้ เดี๋ยวก็
อันนั้นเดี๋ยวเราจะเป็นขั้นตอนไปอีกทีนึงนะครับ
ใจเย็น ไม่ต้องตกใจยังไม่ต้องกลัวฟังมันน่ากลัวแต่ยังไม่ต้องกลัวไม่ยากอย่างที่คิด
แต่ วีคนี้เราก็จะไม่มี The Master เพราะฉะนั้น The Master คือเราทั้ง5นี่ ต้องทำเพลงของตัวเองทำเพลงของตัวเองโดยใช้วิธีการไหนก็ได้ นะครับวันนี้พี่โอมกับพี่เอกก็จะมาเก็บข้อมูลว่าแต่ละคนเนี่ยต้องการ เพลงแบบไหนให้เป็นเพลงของตัวเอง ในเพลงของตัวเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะต้องเขียนเพลงเองหรือว่า arrange เองทั้งหมด เราจะมีทำนองมาให้ ทำนองเรามีทำนองมาให้นั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าใครอยาก arrange ทำนองนั้นใหม่ก็สามารถทำได้ นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าใครจะมีเวลามากน้อยแค่ไหนนะในการทำเพลงเพราะว่า คือในสัปดาห์นี้ ทีมโปรดิวเซอร์เนี่ยจะช่วยเหลือคุณมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ใช่
นะฮะ
คุณก็ทำได้เท่าที่คุณทำได้ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องทำนะทำไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวพวกผมจะหาวิธีการให้คุณทำให้ได้เองนะครับ เอ๊ะมันบังคับเหมือนตาผมไอ้ที่กอง
เห็นแต่ละคน
ยังไง
ละครมันเหมือนกันหรือเปล่า
เห็นแต่ละคนนั่งฟังตาลอยมากแววตามุ่งมั่นมาก
เราตามมุ่งมั่นด้วย
เอาง่ายๆมันก็เหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะต้องเป็นโปรดิวเซอร์จำลองขึ้นมาเป็นโปรดิวเซอร์เล็กๆขึ้นหนึ่งขึ้นมานั่นหมายความว่าคุณ
อยู่กองถ่ายก็เป็นโปรดิวเซอร์ได้
สามารถคิดงาน อยากเป็นอะไรอยากเป็นรูปแบบไหนแล้วก็มาถ่ายทอดให้กับโปรดิวเซอร์ให้โปรดิวเซอร์ช่วยสร้างงานให้ ได้ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลว่า สัปดาห์นี้มันจะ สาหัส นะฮะ แล้วก็ อ่ะเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยวเราจะมาค่อยมาคุยกัน แยกเป็นทีละคนใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องถามก่อนว่ามีใครมีอะไรสงสัยไหมจะได้ชี้แจงกันไป
ครับ มีอะไรสงสัย
week นี้กี่เพลงครับ
Week นี้
ที่ทำ
โอเคก็เดี๋ยวพี่เสริมที่พี่ปูพูดเมื่อกี้นิดนึงนะคือ week นี้ โดยธีม master เราก็เปลี่ยนมาเป็นให้พวกเราเนี่ยแหละเป็น master เองคือเราเป็นคนที่ produce โชว์ของตัวเอง นะครับซึ่งไอ้ตรงนี้เราได้คิดเผื่อไว้แล้วว่าเราให้อิสระเต็มที่ในการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในงานของตัวเอง มากน้อยแล้วแต่ความถนัดแล้วก็ความมั่นใจ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยพี่โยนความรับผิดชอบไว้ให้เต็มที่100%ก่อน นะครับพวกเราก็จะมีต้องทำโชว์ของตัวเองคนละ2เพลง
คนละสองเพลง
คือหนึ่งเพลงก็เป็นเพลงสากล
เพลงสากลที่เลือกไปแล้วเพลงฝรั่งนั่นคือหนึ่งเพลง
หนึ่งเพลง
เปลี่ยนทันไหม
คือน่าจะยังได้มั้ง น่าจะยังได้นะ
เหมือนกันพี่เพราะว่าผมเพิ่งจะบรรเจิด ความคิดขึ้นมาว่าควรจะเปลี่ยนเพลง เพราะด้วยความที่ผมร้องเพลงฝรั่งไม่ค่อยได้เยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เพิ่งคุยกับพี่วิทย์ว่าเพิ่งจะนึกออกพี่วิทย์ก็เห็นดีด้วยนะ
ก็ได้นะ น่าจะได้แต่ว่าให้เร็วที่สุดอะเพราะตอนนี้คือเขาคงยังไม่ได้แกะกันหรอกทีมดนตรีนะครับคือปัญหาหลักๆคือทีมที่เขาจะต้องแกะเพลงเราอะถ้าเกิดไปกระชั้นมากไปเปลี่ยนเพลงกระชั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเพิ่งแกะแล้วก็
ต้องมีเรื่องลิขสิทธิ์
ไม่ทราบก็ไม่รู้อันนี้ต้องเดี๋ยวต้องถามกัน
แล้วมันต้องมาทำเพลงใหม่อีกป่ะครับเพลงฝรั่งครับหรือว่าร้องตาม original ครับ
ตาม original ครับไม่ต้องทำอะไรใหม่ครับ
ตามที่เราต้องการโอเค
ส่วนเพลงที่เราต้องทำขึ้นมาใหม่นะครับพี่จะจำลองว่าพี่ก็ผลักภาระความเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ย ไปให้พวกเราทุกคน นะครับเพราะพี่ถือว่าคือศิลปินเนี่ยสามารถเป็นโปรดิวเซอร์ได้ทุกคน นะครับศิลปินบางคนก็มีโปรดิวเซอร์ร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยนะบางคนก็ produce งานเอง บางคนก็ produce ด้วยกันเลยอะไรเงี้ยนะคือรูปแบบอิสระอยู่แล้วนะครับคือไม่มีกฎเกณฑ์ข้อบังคับอะไรเงี้ยแต่เนื่องจากว่าโจทย์เราเป็นทีม master ใช่ไหมครับนั่นคือทุกคนก็จะต้องเป็น master ด้วยตัวเอง นะครับพวกพี่ก็จะมีตัวช่วยต่างๆให้เนี่ย
อืม
นะครับทุกวิถีทางนะฮะเท่าที่จะเป็นไปได้อย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ เราอาจจะมาว่ากันเรื่องตรงนี้ก่อนไหนๆพี่ก็ถือโอกาสอธิบาย นะให้เคลียร์ขึ้นอะไรเงี้ยนะครับคือในการที่เราจะ
ครับ
produce งานเพลงของตัวเองใน week นี้นะครับ คือในเรื่องการเป็นเรื่องการ เล่นเกมและแข่งขันนั้นยกไปอีกเรื่องหนึ่งไป นะครับเรามาว่ากันเรื่องการ โอกาสที่เราจะได้ทำงานในระดับที่ลงลึกไปมากๆนะครับโดยที่ก็มีพวกพี่ๆโปรดิวเซอร์แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีตัวช่วยอีกมาช่วยกันทำ
ตัวช่วย
นะครับถามว่าภารกิจที่เราต้องทำมีอะไรบ้างนะฮะก็หนึ่งคือในการพอเราโยนโจทย์ที่ produce งานเพลงเข้าไปเองปั๊บเนี่ย มันดูเหมือนมีโจทย์เดียวแต่จริงๆมันขยายออกมาเป็น detail อีกเยอะมากนะแต่เอาคร่าวๆเนี่ยมันก็จะมีหนึ่งก็คือเราก็ต้องคิดเลยว่าแนวเพลงที่เราจะ ทำให้ตัวเองเนี่ยคือทุกคนต้องทำให้ตัวเองไม่ใช่ทีมนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องทำโชว์ของตัวเอง นะ ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็คิดว่าสมมติเราเลือกเพลงฝรั่งหนึ่งเพลงอีกเพลงนึงเนี่ยนะเราก็จะ เอามาเสริมโชว์ของเรา โชว์ของเราเนี่ย เป็นผลงานของเราเองเนี่ยมันจะเป็นแนวไหน
เหมือนเพลงต้องแต่งเพลงแต่งใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่เพลงที่ต้องสร้างขึ้นมาใหม่อันนี้เราพอดี week นี้เรางบหมดเราก็เลยต้องแต่งเพลงขึ้นมาเอง
แต่งเป็นกันเอง
นะฮะ
เราเป็น The Master แต่นี้
นี่จำลอง ขึ้นมานะครับ
จำลองจำลอง
ก็เหมือนกับแบบว่าเราก็ต้องสร้างงานขึ้นมาใหม่ นะครับโดยที่งานที่สร้างขึ้นมาเนี่ย พวกเราทุกคนก็ยังมีทีมโปรดิวเซอร์ช่วยอยู่
อ่า
นะครับบริษัทเราก็จะมีพวกทำนองเพลงอยู่ในสต็อกอะไรเงี้ย
อืม
พอมีอยู่บ้างนะครับ มีคอนเซ็ปต์เพลง นะครับที่ทาง master ต่างๆพี่แอดก็ brief มาอยากได้เพลงที่ให้คนไทยรักสามัคคีกันฉะนั้นคือใครบังเอิญโชคดีได้โจทย์นี้ไปก็ต้องแต่ง ตามธีมที่ตัว master เขา brief มานะพี่บอยโก brief มาว่าอยากได้โจทย์เพลงเกษตรกร อะไรสักอย่างนะใช่ไหมฮะเนี่ย
คนเมือง
คนเนี้ยก็ต้องพยายามเขียนให้เข้ากับแนวดนตรีที่เราเลือก นะครับของพี่เองเนี่ยพี่ยังไม่ได้ brief แต่พี่ก็ เผื่อไว้ว่า ของพี่เองเนี่ยก็เป็นแนวทางที่พี่อยากให้เขียนเพลงรัก นะเพลงรักที่ไม่เคยมี มุมมองนี้มาก่อน เท่าที่จะเป็นไปได้ นะครับ ฟังแล้วงงไหมฟังแล้วงงไหม
ฟังแล้วงง
คือเป็นเพลงรักเนี่ย
ตอน
แต่ว่ามันต้องเป็นเพลงรักที่
ไม่เคยมีมาก่อน
เราแทบไม่เคยได้ยินมาก่อน
อย่างเช่นคนรักกับไส้เดือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้ อะไรก็ได้คือว่าคนรักกับ
ไม่แล้วรักคนรักกับไส้เดือนมันจะไปเล่น Impact
<laughs> แล้วแต่ที่ตัวอย่างให้ฟัง
อันนี้ต้องดูเอาเองให้มันดูเข้าท่านะครับ
รักยมไม่ทราบว่าใครจะได้อันไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับคราวนี้ไอ้ตัวช่วยคือว่าเพลงรักในมุมมองที่ไม่เคยมีมาก่อนเท่าที่จะเป็นไปได้
เท่าที่จะคิดได้แต่ว่าต้องเพื่อความเหมาะสมด้วยคนรักกับไส้เดือนไปร้องบน
นะครับ
Impact มันก็ยังไงอยู่นะดนตรีมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยต้องยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆ
ใช่ไหม
นะครับแล้วไงต่อ
ใช่ไหมพอฟังแล้วชักเริ่ม
คือมันกว้างมาก
หนักใจน้อยลงนะ
สมมุติว่าที่โจทย์ของพี่บอยที่บอกว่ากสิกรกับคนเมืองมันอาจจะแปลว่า สมมติว่าแปลว่าเหมือนกับดอกไม้ประตูใจกันดินทรายต้นไม้ใหญ่อันนี้ก็คือ เหมือนกันเกษตรกรคนเมืองมันแปลได้หลายอย่างมันไม่ใช่หมายว่าอะไรใส่ปุ๋ยพรวนดินรดน้ำคว่ำขันอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะคือมันแปลได้หลายหลายความหมายนะครับการหมายถึงกสิกรเนี่ยมันกินนึกถึงกลิ่นดอกหญ้าที่บ้านอะไรอย่างนี้ก็ได้ อะไรเงี้ยไม่ได้หมายว่าต้องไปปลูกหญ้าเองนะ
แล้วเราก็จะมีเพลงที่ต้องแต่งขึ้นมา5เพลง
ครับ
นะครับ เนื้อหาอีก2เพลงเราก็ยังเปิดไว้สำหรับเป็นอิสระใครโชคดีได้ตรงนั้นไปก็อาจจะอิสระนิดนึง ในการที่จะคิดเนื้อหาเพลงขึ้นมานะครับ อิสระได้ในขอบเขตที่ว่าต้องไม่ซ้ำกับ3เพลงที่มีอยู่แล้ว
อ๋อคือมีโจทย์ที่3เพลงแล้วเหลืออีก2เพลงที่เป็นอิสระใช่ไหมครับ
ใช่ครับฉะนั้น
อันนี้ยังไม่ทราบเพราะพรุ่งนี้เขาไม่รู้เขาจะคิดให้อีกหรือเปล่าทางทีมงานหรือว่าอะไรยังไง
อันนี้ก็ต้องรอดูแต่ถ้าที่เราคุยกันตอนนี้ได้คร่าวๆนะครับ จริงๆอันนี้ก็บอกเยอะแล้วล่ะ
บอกเยอะ <laughs> เยอะไปละ
<laughs> โอเคนะคราวนี้พี่คิดอย่างนี้พี่อยากให้มองว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือการร่วมสนุกในการที่เราจะมีโอกาสได้สร้างงานด้วยตัวเอง
อืม
นะถามว่าพี่หนักใจแทนพวกเราไหมไม่หนักใจเลย นะเพราะอะไรเพราะว่าเรามีทีมงาน
ฮะ
backup ที่ซ้อมกันมาจนเข้าขาเนี่ย3 week เต็มๆนะครับแต่อันหนึ่งที่เราต้องมาพูดคุยกันก่อนเพราะว่า
อืม
ผู้พี่ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้คาดหวังหรือว่าไม่ได้คาดเดาว่าเราจะเจอกันในรอบสุดท้ายนะว่าเป็นใครบ้างนะ
อืม
ฉะนั้นวัตถุดิบต่างๆที่มีเราไม่ได้เตรียมไว้เพื่อใครเลยทั้งสิ้นนะครับ
อ่า
คือนั้นมันก็จะเป็นวัตถุดิบกลางๆ
อืม
เปิดไว้อาจจะมีทำนองเตรียมไว้ส่วนหนึ่งนะครับเนื้อเพลงเนื้อหาเพลงเนี่ยก็จะขึ้นคอนเซปต์โครงคร่าวๆไว้เผื่อว่าเป็นใครก็ได้ที่จะเขียน
อ่า อืม
อันนี้เหมือนเราเริ่มมาคุยโปรเจกต์พร้อมๆกัน
อ่า
นะครับแต่คราวนี้ถามว่าในขั้นต่อไปอย่างเงี้ยวันนี้พี่อยากจะ ได้ข้อมูล จากทุกๆคนนะครับ เป็นการเป็นส่วนตัว นะครับก็คือว่า เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน <coughs> รายทีมคือรายคนนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนที่จะเรียกเป็นรายคนมาใช่ไหม
นะครับ
อ่า
บอกเราจะมีตัวช่วยอยู่คือว่า ทั้ง5คนเนี่ยสามารถเรียกเพื่อนที่ออกไปแล้วเนี่ยกลับขึ้นมาได้2คนโดยใช้โทรศัพท์กลางโดยพวกคุณต้องเป็นคนเลือกเอง เพื่อมาช่วยในโชว์
เพื่อนจากทีม M2 และ N3 ที่ออกไปแล้วนะ
จาก M ต่างๆนะใช่
เรียกมาได้2คน คนละ 2คน
คนละสองคน
มาช่วยในก้อนโชว์ใช่ไหมครับ
ใช่ในตั้งแต่เริ่มคิดตั้งแต่อะไรเลย
ใช่มาช่วยทำดนตรีนะ สมมติตุ้ยไม่อยู่ตุ้ยเขียนเนื้อไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เรียกเพื่อนคนนี้ให้คนนี้ช่วยได้ระหว่างที่ตุ้ยไม่อยู่
คือเขาจะเข้ามาในบ้านนี้เลยเหรอ
หรือว่า ใช่เข้ามาในบ้านนี้เลย
ได้ใช่ใช่
โอ้โห
แต่ไม่ได้มานอนด้วยนะเรามาช่วยทำงานเฉย
เฉพาะใน15 คน
ใช่ใช่ว่าจะได้ครับ
ใช่ครับใช่
ก็คนละ2คนก็ครบ15คนพอดีเนี่ย 2 4 6 8 10บวกอีก 5 หนึ่ง
ใน 10 คนให้เรียกกันเองไม่ได้
เลือกเลยไม่ได้
เรียกกันเองได้
เรียก10 คนที่ออกกันแล้ว
เอา10 คนโน้น10คนโน้น
10 คนโน้น
ก็คือกลับมาในบ้าน15คน
ใช่
อ๋อโอเค
แต่ครั้นี้คือเขาแล้วแต่ว่าเราจะเลือกแต่ว่าคือถ้าเป็นไม่ได้คือน่าจะจากทีมละ
เอาตรงนี้
น่าจะเป็นทีมอื่นๆ
คนมั้ง จาก N2 คนหนึ่ง
ตรงนี้อาจจะต้อง
M3 คนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตรงนี้อาจจะต้องดูตามความลงตัวเวลาตรงกันด้วยอะไรด้วยนะครับ
เวลาด้วยนะครับเวลา
อันนี้เป็นตัวช่วยแต่ว่าที่เราจะคุยกันวันนี้เรายังไม่พูดถึงตัวช่วยอันนี้เปิดไว้เผื่อเป็นไอเดีย
เป็นไอเดียเพื่อไปคิดในคืนนี้
ต่อไป นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องทำกันวันนี้เรายังไม่บรีฟโจทย์เพลงใดทั้งสิ้นโจทย์เพลงใดทั้งสิ้นนะวันนี้คือมันเหมือนกับเป็นวันที่เรามาคุยเรื่องนี้กันล่วงหน้าเพราะว่าโจทย์
คิดกันคืนนี้
Master Week 4เนี่ยมันคือการแต่งเพลงขึ้นมาใหม่สร้างงานขึ้นมาใหม่ถ้าเราไปทำที่วันจันทร์พี่เกรงว่ามันจะช้าไป
อืม
แล้วไอ้บางอย่างไอเดียต่างๆที่เราจะได้พูดคุยกันเนี่ยมันก็จะถูก ไปพูดกัน วันจันทร์ซึ่งกว่าจะรู้เรื่องอาจจะไปบ่ายไปเย็นอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่
ก็เลยถือโอกาสมา brief กันเนิ่นๆวันนี้เพราะโจทย์มันยากกว่าทุก week นะคราวนี้ถามว่า ขั้นต่อไปเนี่ยถามว่าทำไมถึงต้องมีการคุยกันเป็นเนื่องจากว่า ในการเลือกแนวเพลงทั้งหมดเนี่ยนะฮะ พี่จะให้ทุกๆคนเนี่ย ตัดสินใจเองเลยนะครับว่าอยากจะได้เพลงแบบไหนในการที่จะ สร้างขึ้นมาแล้วทำโชว์ใน week นี้ นะคือแน่นอนเราเลือกเพลงฝรั่งกันเองนะเพลงฝรั่งก็จะเป็นเพลงที่ถูกประกบคู่กับเพลงที่เราจะแต่งขึ้นมาใหม่ ดังนั้นทุกคนต้องเลือกตัดสินใจเองว่า สมมติคนหนึ่งอาจจะเลือกร้องเพลงช้าใช่ไหมครับ เพลงไทยที่จะทำขึ้นมาใหม่เนี่ยถ้าเราเลือกเพลงช้านะก็แปลว่าเราเลือกที่จะทำโชว์เป็นเพลงช้า สองเพลงติด
อืม
นะครับหรือเราจะแต่งเพลง
มันควรไหม
เราเลือกเพลงฝรั่งที่เป็นแนวแบบเป็นแนวร็อกถูกไหมใช่ไหมฮะแต่เราดันไปเลือกทำเพลงเร็วที่เป็นแนว
ลูกทุ่ง
อะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องตัดสินใจกันเอาเองว่ามันจะลงตัวไหมใช่ไหมฮะซึ่งตรงนี้จริงๆพี่ว่ามันเป็นความสนุกคือทุกคนจะมีไอเดียมีแรงบันดาลใจอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า แล้วมันจะโชว์ความเป็นตัวของตัวเองแบบเต็มที่อะเต็มร้อยเลย
อิสระได้ทุกอย่างนะครับตั้งแต่ฝรั่งจนถึงลูกทุ่งบ้านเราอะไรเงี้ยอิสระทุกอย่าง
แล้วเพื่อนที่เรียกเข้ามาเนี่ยเขาขึ้นไปโชว์กับเราด้วยหรือเปล่า
ไม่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 
ไม่มาช่วยคิด
มาช่วยคิดเฉยๆในบ้านไม่ได้มีส่วนที่จะขึ้นไปบนเวทีเราไม่ได้มีส่วนร่วมในผลแพ้ชนะใดๆนะแค่มาเข้ามาช่วยเฉยๆ แล้วก็ แล้วอะไรลืมเลยจะพูดอะไรวะ
โอเคคราวนี้ก็อย่างนี้คราวนี้ เหตุผลที่ พี่อยากจะได้ข้อมูลจากพวกเราเป็นการส่วนตัวทีละคนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าพี่อยากให้ทุกคนเนี่ย
อ่า
ให้ข้อมูลพี่กับพี่เอกนิดนึง
ใช่
นะครับว่าในทางที่เราจะทำงานพรุ่งนี้คือเราวิ่งที่เรามีเวลาทำงานเพลงเพิ่มมาเป็น3วัน
วันพุธด้วย
ครับคือวันจันทร์อังคารพุธ นะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทำงานกับโปรดิวเซอร์เต็มที่พี่เอกอาจจะมีขั้นต้นเนี่ยโปรดิวเซอร์ของเราที่มีความรู้ในเรื่องการเขียนเนื้อนะก็จะมีพี่เอกกับพี่ฟอร์ด
อืม
2คนนะฮะและในวันแรกเนี่ยพวกเราก็จะ ถูกดึงเข้ามานะฮะแชร์ไอเดียกันกับโปรดิวเซอร์ก่อนนะครับแล้วก็พี่ก็จะดูให้อีกทีหนึ่งว่าเราจะต้องตามขอความช่วยเหลือจากมือโปรระดับ
อืม
ประเทศระดับโลกมาช่วย
อืม
หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ
ใช่ไหมครับ คราวนี้ในขั้นต้นเนี่ยพี่อยากพูดคุยกับพวกเรานะฮะเอาความมั่นใจว่าไอ้ เปิดโอกาสให้ถามได้ว่าถ้าจะต้อง
อืม
produce งานตัวเองเนี่ยนะขอบเขตในการที่จะใช้ตัวช่วยเนี่ย
อืม ทำอะไรได้บ้าง
มีถึงไหนนะครับเพราะว่ามีตั้งแต่ถึงขนาดทำเองทั้งหมดจนถึงไม่ต้องทำเลยก็ยังได้
ไม่ทำเองทั้งหมดก็ได้อย่างที่บอกอยู่ที่กองถ่ายก็เป็นโปรดิวเซอร์ได้ ฟังงานเฉยๆแล้วฟังโอเคไหมถ้าทำสมมติเขียนเนื้อไม่ได้ ก็ให้คนอื่นเขียน อยากให้ใครเขียนก็โทรคิดว่าเราเป็นบริษัทบอกให้บริษัทช่วยไปตามคนนี้มาเขียนให้หน่อยก็ได้
แต่ที่ต้องทำเองแน่ๆเนี่ยนะครับที่พี่จะไม่เข้าไปยุ่งเลยนะก็คือทุกคนจะต้องเลือกแนวทางเอง คิดเองว่าเพลงที่ตัวเองจะโชว์นะคือเพลงแบบไหน
อืม
นะครับเพลงแบบไหนแล้วก็ตรงนั้นนะก็จะเป็นตัวที่เราใช้เป็นจุดเด่นในการที่ทำโชว์ของเรา ใช่ไหมครับทีนี้พี่มีความเชื่อทุกคนว่าเราอาจจะไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์ทุกคนไม่ได้เป็นนักเขียนเพลงได้ทุกคนแต่ว่าเราสามารถกำหนด แนวทางของตัวเองได้ทุกคน แต่ว่าจากไหนก็คือว่า แนวทางใดๆก็ตามที่เราเคยทำงานมาแล้วแล้วเรารู้สึกว่ามัน เราอยากทำเพลงแบบนี้มากเลย
อืม
นะฮะเวลาให้คนอื่นทำให้ไม่เคยได้อย่างที่อยากได้สักทีอะไรเงี้ย คราวนี้แหละเราจะได้เป็น master ดูแลตัวเอง
คือ
นะฮะ
แล้วถ้าอย่างตุ้ยเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าบอกไม่ถูกผมเรียกไม่ถูกว่าแนวนี่มันคืออะไรอะเอาแบบที่แบบวงที่คุณชอบหรือเพลงที่คุณชอบแล้วเนี่ยผมอยากได้แบบแนวอย่างเงี้ย รับรองว่าคือจะเห็นภาพว่ามันสมมติว่าชอบโลโซ เอาแบบเนี้ยพี่แบบโลโซเนี่ยแหละแต่ว่ามันไม่ใช่การก๊อปปี้อยู่แล้วเราจะเห็นภาพออกคุณต้องการแนวนี้อะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองนี่คือการอธิบายว่าเราต้องการอะไร
โอเคอันนี้เราอย่างนี้ไหมเราเปลี่ยนมาเป็นเดี๋ยวเราคุย คุยกันเป็นส่วนตัว แยกแต่ละทีมนะฮะคือทุกคนจะได้
ได้ เรียงตามอายุครับ
input พี่กับทางพี่เอกเข้า
มากหรือน้อย
อ่า
มานะ
ครับ
เรียนตาม
เรียนตามอายุ
M1 ก่อนโอเค
นะครับ เรียนตามอายุ
มันพูดครับพี่
<laughs> ดูมันพูด
มันพูด
เสร็จแล้วเหรอ ไววะ
ไม่มีอะไรมาก ไม่เพราะว่าเขาก็จะถามก็เนี่ยแป๊บเดียวแหละไม่เยอะหรอก
ตุ้ย พี่ฟังโทรศัพท์นี่นะ
หรือไม่ผมก็ไม่รู้จะถามอะไรนะมั้ง
ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเพื่อน ที่โอมบอกว่าอันนี้เป็นแค่บอกเฉยๆแต่ว่าอาจจะไม่มีก็ได้